อัศวินแห่งอาคาทอสแปลงร่าง อาเชอร์โอเคกลับมาอีกครั้งกับอาเชอร์ในคราวนี้ พี่ก็จะเล่นธนูสายยิงเร็วนี่แหละและคราวนี้ฉันก็จะ โอเค first เป็น Object Map หรือเปล่าโอเค Object Game Start ใน 3 2 1มึงจุดมาเหมือนว่าฉันจะมาเร็วอยู่นะ โอเค First Object Protect the village Defense Defense เนี่ยครับปกป้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ จากกองทัพ นั้นให้จงได้ ไม่นะมีคนวิ่งแล้วแสดงว่ากองทัพข้าศึกมันมาอยู่ตรงนั้นแล้ว ใช่ฉันเห็นคนหนึ่ง I see someone and I will shoot something and I will shoot arrow in the knee โดนหรือเปล่าเนี่ย ดีมากโอ้ดีมากนายทำได้ดีมาก เย่ นั่นไง อุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ กระสอน กระสอนอ้อมาจากไหนฉันจะว่าจูโอ้อุ้ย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  ยิงโดโล่เขาอีก อ้อ ไม่ไหวเลย อย่างนี้ไม่ไหวเลย โอเคต้องเปลี่ยนคลาสหน่อยแล้ว อย่างนี้พี่จะขอนี่อาวุธใหม่เลย Slinger Slinger คืออะไรเหรอมันคือหนังที่ห่อด้วยเชือกแล้วก็จะหมุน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 ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นวกไปมา ไม่นะเปลี่ยนคลาสทีมันก็จะเล่นนานอย่างนี้แหละ โอเค Slinger มาแล้ว แกเผาหมู่บ้านไปมันก็ไม่ช่วยอะไรหรอก โอ้โดนด้วย ไม่ไหว ตายอีกแล้ว เลือดนองเลย โอเค จับเหมือนงูเลยไหมเหมือนงูเหมือนงูเหมือนงู วิ่ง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  เนี่ยวุ้ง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 ไม่มีใคร ตึ๊ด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  ชาดาชาชาชาในวันนี้ฉันไม่เจอข้าศึกเลยสักกับคนเดียว ท่านเห็นมาแล้วปาไปปิ้ว ปลาสูงไปสูงไป ชิบ เฮ้ยมารถมีดกัน ฉันมีมีดนะฉันไม่กลัวแกหรอกฉันไม่กลัวแกเลยสักนิด ฉันตายอีกแล้ว อันนี้ดีกว่า อุปกรณ์นี่เลย ขอโชว์นี่หน่อยแล้วกัน <laughs> เป็นหน้าไม้ดึงลอกของแรง แรงแรง มาเลย ดึงลอกอันนี้ฉันจะปกป้องชาวบ้านทุกคนพวกนายไม่ต้องกังวล อัศวินทริกมาแล้ว Yeah got one ดึงลอกก่อนแกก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 กิ้งซุป Give me a target. Give me a target. เอ โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ไม่โดน ไม่นะไม่นะไม่นะข้างหน้าฉันรู้สึกไม่ดีเลยใช่ ทำไมไม่โดนซะงั้น รู้เปล่าว่าหน้าไม้รอกเนี่ยมันโหลดนานนะ มันโหลดนานมาก โอเคมีคนโดนไฟคอกตายไปคนหนึ่ง <laughs> วิ่งผ่านจังงั้น เย้ เต็มเต็ม เขาปาโดนแล้วอย่างนี้พวกนายเสร็จฉันแน่ๆเลยฮ่าฮ่าฮ่าฉันยิงโดนไปคนหนึ่งแล้ว เนี่ยจะมีคนที่หนึ่งก็มีคนที่สองใช่ไหมไม่น่าจะปาขวัญอย่างนั้น ไปโดนเลยชิบหายเสือกโหลดตรงนี้อีกโหลดนานโหลดนาน ฟืบจ้าเอ๋ อ้าวว่าไงว่าไง I got to talk to you โอเค เอาหรือเปล่าไม่เอา ฉันเสียวเหลือเกินฉันโหลดอยู่ตรงนี้ใช่ฉันรู้สึกเสียวเสียว เสียวอยู่แล้ววิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่ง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  มีใครอยู่ไหมอ๋อไม่มี โอเคขอฟัก refill เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดโอเค มาเลือดของฉันจงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เย้ แรง โอ้เมื่อกี้ขึ้นอะไรเนี่ย เฮ้ยเหลือ3ดอกละสงสัยต้องไปหากระป๋อง reload มาเลยมาเลย มาเลยอยู่ไหน โอ้เอาไงอร่อยไหม <laughs> อร่อยเปล่า นี่คือขนมยี่ห้อครอสโบนะ มีใครจะกินอีกไหมนิ่งๆนะนิ่งๆนะนิ่งๆสิโอเคข้างนั้นช่วยไว้ให้ เอาล่ะเดี๋ยวขอไปเติมกระสุนหน่อยมันเหลือ2ดอกละ โอเค เจ้าหมากล่องนี้ก็กลดังเหลือเกินแต่ช่างเหอะเสียงคงไม่เข้าละมั้ง <laughs> ไหนหันอยู่ไหน โอ้ยเจ้าฉันจะช่วยแกเองไม่ต้องห่วงนะ โอ้ยไม่โดนชิบหายละ ชิบหายละชิบหายละโอ้ย ยิงไม่โดนก็เป็นเรื่องเลย เปลี่ยนขอ เป็นไอ้นี่ดีกว่า โบ วอโบธนูสงคราม ธนูที่เราจะได้ มาเลย นายจะเอาอีกไหม เอ้ยเอ้ย อาเชอร์ก็งี้แหละ แพ้พวกเขาตีระยะประชิด มันอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน I found someone. I found the enemy. I will shoot them and shoot again. โดนด้วยก็ยิงโดนด้วยแหละ <laughs> ก็ยิงโดนอ้าว ฉันโดนฟันข้างหลังเลยเนี่ยจำได้ใช่ฉันจำได้ว่าแม่แนะนำคนหนึ่งมันหลุดไปข้างหลังนี่นะไม่ได้การละอย่างนี้ต้อง ขอไปขึ้นเนินเขาตรงฝั่งนู้นดีกว่า เฮ้ นี่ เพื่อป้องกัน ไม่ต้องกลัวนะตอนนี้อัศวินทิกมาถึงที่นี่แล้วพวกทุกคนจะปลอดภัย ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรมากมาย เพราะอัศวินทิกผู้นี้แม่นยำด้วยการยิงธนูใช่ข้าเป็นยิงธนูได้แม่นมาก แต่ข้าไม่ใช่โรบินฮูดนะเข้าใจไหมข้าบอชัยโรบินฮูดเด้อ โอเค ลุกขึ้นที่สูงมองหาเป้าหมาย ชึบ เจอสักคนไหมเจอแล้วคนหนึ่งอ๋อโดนด้วยฮ่าฮ่า ฮ่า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  ไม่โดนอ่ะ มีใคร คิดถึงหลังฉันไหมไม่มีนะ ดันง้างสอนนานไป มันกด reset ไม่โดนไม่โดน ไม่ได้เรื่องเลย อ้าว headshot เย็ดเค ยิงโดนด้วยเว้ย อ้าว object fail มันขึ้นไอ้นี่แล้วมันฆ่าชาวบ้านได้ครบตามจำนวน แหมดันไม่วิ่งซะงั้น ถ้านายวิ่งนะนายเสร็จฉันแล้วเข้าใจไหม นายเจอแดดอีก ไม่โดนเหรอเนี่ย แหมกะว่าจะได้ nice shot ซะหน่อย โอ้ไม่ได้ไม่ได้แย่จัง ชิ ชิชิชาชิชาชิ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  โอ้ยเฉียนหัวเฉียนหัว โอเคช่างแม่ง ตอนนี้ฉันต้อง ยิงลูกศรงามๆเข้ากระบาลกลางกระบาลใครสักคน ก่อนหน้านี้ฉันขอไปเอากระสุนเพิ่มนิดหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่าพวกแกไม่เห็นฉันหรอกเพราะฉันอ๋อตกจากที่สูง ไม่เป็นไรเจ็บนิดเดียว ขอกระสุนหน่อยนะโอเคจ้าขอบคุณพี่บ็อกเชอร์ พี่บ็อกบ็อก หาราคานี้แหละฉันจะจัดการพวกแกให้หมดเลย ด้วยคันสอนแห่งความยุติธรรมจากพิทิกผู้นี้ฉันจะยิงให้ทะลุกลางหัวใจออกไปข้างหลังแล้ววกเข้า หัวแกอีกรอบ ใช่ไหม ยิงทะลุแมกไม้ โดนหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้เฮ้เฮ้ ไม่มีใครมาตุยหลังฉัน ชิ โอ้ย ใครยิงฉันใครยิงฉัน โอ้มีคนมาหาฉันแล้ว ไม่นะ วิ่ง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  มาเลย อิช อือ สิ้นชีวันให้บรรลัย เกตอนนี้มีคนยิงคาตาเพาแล้ว พูดง่ายๆคือรู้เปล่าว่านายยิงคาตาเพาแบบเนี้ยนายเสร็จจะแน่ <laughs> เพราะฉันชอบเหลือเกินการยิงแบบลองแรง เพื่อได้เป้าหมายจากระยะไกลพวกแกไม่รู้หรอกว่าฉันจะยิงจะยังไง อยากอ๋อมันเปลี่ยน short take ไม่หนีออกไปได้ บ้าชิบเลย ป่านนี้รถน่าจะมาอยู่ข้างหน้าแล้ว เทน้ำมันนี่แน่ ไม่อยู่นิ่งๆเลย อย่างนี้ก็แย่เลยดิ อี ด้วยศรแห่งความยุติธรรมของ P.trick ครั้งนี้ฉันจะยิงเข้าให้ถูกเป้าหมายอีกครั้งหนึ่ง จริงไม่โดนสักอัน ได้แล้วคนหนึ่ง มีใครอยากจะโดนอีกไหม ที่ตรงนั้นกูยิงไม่โดนซะงั้น ไม่นะ นายทำอย่างนี้ไม่ได้นะฉันจะไปเทน้ำมันละ ว่านะนายต่อประตูอย่างนั้นฉันก็แย่นะสิเอากดอี ปึ้ง เอาอีกดอกไหม แหม มีไกลๆอยู่คนหนึ่งฉันรู้สึกว่านายอาจจะเหงาก็ได้ฉันก็เลยขอ ยิงอยู่เป็นเพื่อนตรงนี้ต่ำไป ฟืดสูงไปลงมาอีกนิดนึง เอ้า ตายซะงั้น <laughs> เสียละสิ เอาเทครอบ โอเคถังนี้เอาอีกแล้วนะ อาย มันหนักนะ นายรู้ไหม ดึงดึงดึงเหลือ2 ดอกแล้ว ไม่ดีไม่ดี Press E to use ไม่นะมันอยู่นอกแรงฉัน ทำไมมันหาได้แค่นี้เนี่ย อย่างนี้ไม่ดีเลย ตรงนั้นก็ไม่มีใครอยู่ เอา เอ๊ะ โอเค เดี๋ยวกลับไปเอากระสุนก่อน Setting up the ammo อะไรพี่กล่อง กล่องน่ารัก ฉันขอกระสุนหน่อยนะ Thank you ไปละ ฉันจะกลับไปปกป้องอาณาจักรของฉันต่อ หลังจากนี้ไปฉันจะยิงให้ทุกคนเลย ฉันจะยิงแม่นๆ ลากลับสู่วิญญาณโรบินฮูดแล้วพวกนั้นหายไปไหนกันหมด ยู โอ้โอ้เย่เมื่อกี้ได้มุมสวยๆด้วย เย่ อ้าว Stop being the wall โอ้ยมานะ นี่มันเป้าสวยๆเลยนะเนี่ย ทำไมฉันถึง โอ้ย ฉันพลาดไปหลายรอบแล้ว อื้อยิงคิงได้ ไม่ได้อย่างนี้สิ โอ้เป็นไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  เขาไปฆ่าคิงกันหมดแล้ว <laughs> Defense โอเค get back to the defensive อาเจอพิธีคนนี้ใครก็ได้ ช่วย นายหน้าเขาน่าจะสวย สูงยาวเขาดี ฉันจะยิง arrow in the knee ให้ดู โอ้ เหมือนจะโดน knee ด้วยแหละ <laughs> โอ้ช่วยช่วยช่วย step dance เหรอ step dance เหรอ อ้าวอ้าวเพื่อนฉันเยอะ เพื่อนฉันเยอะ ไม่ ฉัน ยังรีบดีใจกับจุดนี้ไม่ได้ มาเลย อ้าวหัวขาดเลย <laughs> ไม่นะ Save my friend now โอ้โอ้แขนฉันก็โอ้แขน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 ตาย ตายเลยตู ไม่นะ นาย ฉันติดอะไร ฉันติดเพื่อน <laughs> นายไม่ควรจะทำร้ายกษัตริย์ของฉันเช่นนี้ กษัตริย์ของฉันเป็นกษัตริย์ที่แสนดี เขามีมงกุฎสีทอง แล้วเขายังไม่มี ผู้หญิงเลย เขายังไม่มีเจ้าหญิงเลย ตอนนี้เขารู้สึกแย่มาก ฉันจะ จุดอ่อนของแกมันคือ หัวเข่า Adventure like you in the arrow นี่ ยะ นี่ยะ ชี อ๋อโดนด้วย ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงอย่าหยุดอย่า ตายเลยตู้ ตอนมันตัดคลิปด้วยตายเลย ไม่นะ King King เฮ้ย defend the king defend the king <laughs> ปกป้องกษัตริย์แล้ว ไม่นะ อย่างนี้ไม่ดีแน่ ฉันเล่นแพ้เหรอเนี่ย โอเคขึ้นไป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  แบบนี้ฉัน โอเค ท่านปลอดภัยแล้วตอนนี้ อาเชอร์แสนดีชื่อทิกคนนี้เข้ามาถึงที่นี่แล้ว โอ้เป็นไง arrow ดีนี่เลยเป็นยามที่สกายริมซะ ไม่นะ ฉันแพ้เจ้าเนี่ย ใครก็ได้จัดการมันที ล้อมมันไว้ ไอ้ ไม่นะ โอ้โอ้โอ้ฉันได้รับดาบของกษัตริย์ของข้า กษัตริย์ของข้าที่มือมกดสวยงามเขาได้ตวัดดาบใส่ ตัวข้าอย่างเต็ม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  steam เต็มหลอดเต็มสูบแล้วก็ กูตายคาดาบเขาเลย <laughs> โอ้ไม่สิข้าได้สิ้นชีวาตาคาดาบของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านได้มอบดาบแก่ ร่างกายข้าทำให้เลือดของข้าไหลเวียนไม่สะดวก และทำให้ข้าได้สิ้นใจไป บูซะสวยงามเอาเป็นว่า คิวคิงมันเฟลิฟายนั่นแหละครับ ไม่อยู่เลยไม่อยู่เลยอย่างนี้ไม่ล้างธนูรอ ใจน้อยกษัตริย์ก็รอดถึงแม้ว่ากษัตริย์จะแจกดาบให้เราก็ทำ นายมาอย่างนั้นอ่ะนายจะเป็นเป้านิ่งอ่ะรู้ไหม นายเนี่ยเดินไม่ดีเลยนายมาอย่างนี้ นายจะขึ้นมาตรงนี้เนี่ยฉันจะง้างเลาะง้างเลาะ ง้าง ทำไมค้างอ๋อ มันตัดคลิป ไอ้โอ้อู้อู้เต็มเต็ม จะต้องตัดคลิปซะด้วย อะไรเนี่ย หยุดมันหยุดมันหยุดมันให้ได้หยุดมันให้ได้เอางั้นแหละโอเค king นาย is very good การเป็นกษัตริย์นั้นช่างดีสิเหลือเกิน แต่ตั้งแต่ข้าเล่นมาข้าไม่เคยเป็นกษัตริย์กับเขาเลย โอเคโอเคหมุนเมาส์หมุนเมาส์ เอาอันนั้น slinger เหรอ นิ่งๆสิครับ ยิงปักโล่มาหลายรอบแล้วเกิน โอ้โดนตีนนะ กูยิงโดนตีนมึงด้วยแหละกูจะยิงใส่ตีนมึงนี่แหละ ตีนมึงคือจุดอ่อนของกู ยิงปักตีนอ่ะ มันจะได้กลายเป็นการ์ดสกายริมกับเขา ที่สกายริมต้องการการ์ดที่มีลูกศรปักคาหัวเข่านะเข้าใจไหมถ้านายไม่มีหัวเข่า ถ้านายไม่มีลูกศรที่หัวเข่านายก็จะเป็นการ์ดที่สกายริมไม่ได้โอเคดีมาก โอเค ไม่ทำไมนายหยุดอย่างนั้นเล่า ไอ้ข้างหลังนี่แหละฉันจะเล่นไอ้ข้างหลังนี่แหละเหมือนฉันจะยิงโดนด้วย อย่าเพิ่งตัดคลิปตอนนี้สิ ไม่นะลายต่อไปฉันเลยไม่นะอย่างนี้ไม่สวยอย่างนี้ไม่สวยเลยโอ้ไม่ <laughs> ฉันอุตส่าห์ช่วย cover ให้นะนี่ฉันได้สุดท้ายแต่คะแนนก็โอเคเหมือนกันคิว12แน่ ไม่นะมันมาเต็มเลย โอเค king เราถูก defeat แล้วโอเคแล้วไงพี่ก็ขอ ก็คงจะมีเท่านี้แหละก็ทางไงก็ขอจบการรีวิวไอ้คลาสเกม Chivalry แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะโอเคงั้นก็บ๊ายบายไว้เจอกันต่อไปคลิปอื่นแล้วกัน